สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับกลับมาพบกับช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะชวนมาคุยในเรื่องของ สภาพคล่องนะครับในรูปแบบที่ง่ายๆ และใช้ได้จริงนะครับ สามารถนำไปปรับใช้กับเพื่อนๆได้นะครับ สภาพคล่องหมายถึงอะไรนะครับ สภาพคล่องหมายถึงว่าการที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถแปลงทรัพย์สินต่างๆนะครับมาเป็นรูปแบบของเงินสด แล้วนำเงินสดนั้นไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ หรือว่าไปซื้อของที่เราอยากได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้บางคนนะครับไม่สามารถที่จะเก็บอดออมได้นะครับ ก็คือ เราเคยพูดถึงไปแล้วนะครับในช่องของผมนะครับเกี่ยวกับการแบ่งบัญชีออกเป็น2บัญชีนะครับก็คือการสร้างกันชนทางการเงินนั่นเองนะครับเป็นหลักการทฤษฎีง่ายๆในการแบ่งบัญชีออกเป็น2บัญชีนะครับโดยในคลิปวิดีโอนั้นเรายังไม่ได้พูดถึงรูปแบบของบัญชีนะครับก็คือให้แค่ให้แบ่งเงินออกเป็น2บัญชีนะครับแล้วก็ใช้ตามวัตถุประสงค์ของมันนะครับแต่ในบางครั้งเนี่ยแม้เราจะแบ่งเงินออกเป็นหลายๆบัญชีตามวัตถุประสงค์แล้วเนี่ยเราก็ยังมีการนำเงินออกมาใช้อยู่ดี เหตุผลหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรื่องของสภาพคล่องนี้แหละครับก็คือว่าเรามาดูกันแบบนี้ครับว่าในบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปนะครับมันมีสภาพคล่องสูงมากนะครับสภาพคล่องสูงหมายความว่าเพื่อนๆสามารถนำเงินสดออกมาจากบัญชีออมทรัพย์เนี่ยแล้วมาใช้จ่ายได้ในทันทีนะมันคล่องตัวกด ATM ออกมาปุ๊บสามารถใช้จ่ายได้ทันที หรือเดี๋ยวนี้เนี่ยเพื่อนๆกดโอนแล้วสามารถนำมาใช้จ่ายได้ทันทีเลยทำให้การตระหนักรู้การตระหนักก่อนจะใช้เงินเนี่ยมันมีลดน้อยลงนะครับมีโอกาสที่เราจะใช้เงินตรงนี้มากขึ้นนะครับวิธีที่จะได้ผลในการที่เราจะเก็บรักษาเงินไว้ให้ได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็ลองลดสภาพคล่องดูครับลองย้ายเงินจากบัญชีออมทรัพย์ที่มีสภาพคล่องสูงเนี่ยไปไว้ในบัญชีที่มีสภาพคล่องที่ต่ำลงมาหน่อยอาจจะเป็นบัญชีที่ไม่ได้มีสภาพคล่องต่ำมากจนเกินไปนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะครับในเรื่องของสภาพคล่องนะอย่างเช่นกองทุนรวมตราสารหนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้เงินนะครับเพื่อนๆก็จะต้องสั่งขายหน่วยลงทุนในวันนี้นะครับแล้วเพื่อนๆจะได้เงินจากการสั่งขายหน่วยลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยก็คือวันทำการถัดไปพูดง่ายก็คือว่าเพื่อนๆสั่งขายกองทุนวันนี้เพื่อนๆจะได้เงินสดออกมาก็คือในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับเราไม่สามารถนำออกมาใช้ได้ทันทีนะครับนี่ก็เป็นการลดสภาพคล่องของบัญชีเราลงนะครับข้อดีของมันคืออะไรข้อดีของมันนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นแบบนี้ครับว่าสมมติเราว่าเพื่อนๆนะครับอยากกินขนมมันฝรั่งทอดกรอบนะครับที่อยู่ใน 7-Eleven นะแล้วก็อยากจะ ดื่มน้ำอัดลมสักกระป๋องหนึ่งนะครับก็ขนมมันฝรั่ง20 บาทนะครับน้ำอัดลมในเซเว่นเนี่ย15 บาทรวมกันเป็น35 บาทนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดดูในกระเป๋าตังค์ เหลือเงินอยู่20 บาทครับเหลือเงินอยู่20 บาทไม่พอนะครับสิ่งที่เพื่อนๆทำก็คือทำยังไงครับกดตู้ ATM นะครับเพื่อเอาเงินสดออกมานะครับหน้าเซเว่นนี่แหละไปกดเงินสดออกมานะครับจากหน้าเซเว่นนะครับแล้วก็เดินเข้าเซเว่นนะครับกดออกมา100แล้วเข้าเซเว่นไปซื้อขนมมันฝรั่งหรือว่า น้ำอัดลมกินนะครับตัวนี้ก็มันมีสภาพคล่องสูงในบัญชีออมทรัพย์เห็นภาพไหมครับทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนล่ะ มาไว้ในบัญชี กองทุนรวม ที่ไม่มีความเสี่ยงสูงนะครับที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับก็คือกองทุนรวมตราสารหนี้ที่เราได้พูดกันไปแล้วนะครับมันก็อาจจะทำให้เพื่อนๆชะลอการตัดสินใจในการใช้จ่ายลงได้นะครับเพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องกินขนมมันฝรั่งเลยไม่จำเป็นที่ต้องกินน้ำอัดลมเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงมันไปนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีเงินไม่พอนะครับไม่อยากกดออมทรัพย์มาใช้นะครับหรือว่าไม่อยากที่จะนำเงินจากตราสารหนี้มาใช้นะครับเพราะว่ากว่าเราจะขายหน่วยลงทุนวันนี้เพื่อได้เงินสดในวันพรุ่งนี้นะครับเราก็คงจะเลิกอยากกินขนมไปแล้วอันนี้ก็มันช่วยเพื่อนๆได้จริงๆนะครับยกตัวอย่างแบบนี้ก็ได้ครับว่าถ้าเพื่อนนะครับเพื่อนชวนเราเนี่ยไปดื่มสังสรรค์กันตอนเย็นนะครับเรามาดูเงินในบัญชีของเราแล้วเนี่ยโอ้ไม่น่าจะเหลือพอถึงสิ้นเดือนเว้ยฉะนั้นแล้วเนี่ย เรามาดูอีกบัญชีหนึ่งอ้าวเป็นบัญชีตราสารหนี้นะซึ่งถ้าเราจะได้เงินจากบัญชีตราสารหนี้ไปใช้ในการสังสรรค์กับเพื่อนๆในการดื่มแอลกอฮอล์เย็นนี้เนี่ยไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเพื่อนชวนเราเย็นนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องใช้เวลาในการขายหน่วยลงทุนวันนี้นะครับเพื่อจะได้เงินสดออกมาในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆเขาก็ไปสังสรรค์กันเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เย็นนี้แล้วนะครับเงินที่เราได้มาในวันพรุ่งนี้ก็คงจะไม่ทันอย่างแน่นอนนะครับมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยฉุกคิดขึ้นมาได้แล้วก็ปฏิเสธเพื่อนไปนะครับว่าเย็นนี้เนี่ยเราไม่สะดวกนะเดี๋ยวรอเป็นช่วงสิ้นเดือนเงินเดือนออกดีกว่านะเราค่อยไปสังสรรค์กันนะครับเย็นนี้ยังไม่สะดวกอย่างนี้ก็เป็นเครื่องช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจได้นะครับใช้เหตุผลมากขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะมีการนำเงินออกมาใช้นะครับมันก็จะช่วยตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเงินอยู่ในออมทรัพย์ที่มากเกินไปนะครับถ้าเพื่อนชวนไปกินแอลกอฮอล์นะครับไปดื่มแอลกอฮอล์สังสรรค์กันในเย็นนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะตอบตกลงไปนะครับแล้วก็ไปกดเงินออกมาจาก ATM แล้วก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆเลย แบบนี้มันก็ทำให้เราเนี่ยนำเงินออกมาใช้ได้โดยง่ายนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับลองใช้ดูนะครับอาจจะไม่ได้ซื้อกองทุนรวมตราสารหนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะใช้รูปแบบการฝากประจำนะครับการฝากประจำก็ได้นะครับฝากประจำก็จะมีเงื่อนไขสำหรับการได้ดอกเบี้ยตัวนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฉุกคิดก่อนก็ได้นะครับว่าถ้าเรานำเงินเนี่ยออกมาสังสรรค์ในเย็นวันนี้เนี่ยมันเป็นการสนองความสุขเพียงแค่ชั่วคราวนะครับมันจะทำให้เรานี่ผิดเงื่อนไขกับทางธนาคารนะและเราก็จะไม่ได้ดอกเบี้ยตามที่เขากำหนดไว้สำหรับเงินฝากประจำอันนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับสำหรับในเรื่องของเงินฝากประจำนะเป็นบัญชีที่มีเงื่อนไขนะครับลองนำไปปรับใช้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดสภาพคล่องของบัญชีของเราลงนะครับหรือว่าจะเป็นการเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปในบัญชีที่เราเก็บออมนะครับมันก็จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับและยิ่งเพื่อนๆเนี่ยมีความรู้ในการลงทุนมากขึ้นนะครับเพื่อนๆอาจจะย้ายเงินจากการฝากประจำอาจจะย้ายเงินจากการซื้อกองทุนรวมตราสารหนี้ไปซื้อเป็นกองทุนรวมผสมหรือว่ากองทุนรวมหุ้นไปเลยก็ได้นะครับซึ่งกองทุนรวมเหล่านี้นะครับมันก็จะมีสภาพคล่องที่ต่ำลงไปอีกนะครับก็คืออาจจะใช้ เวลา 3 วันหรือ 5 วันทำการนะครับ กว่าเพื่อนๆจะได้เงินออกมาใช้นะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่นำเงินไปใช้ในสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆที่มันไม่จำเป็นนะครับ ที่เป็นการสนองความสุขตัวเองในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ มันก็จะช่วยเพื่อนๆฉุกคิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บออมเงินอยู่ในบัญชีนั้นๆได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ลองทำดูนะครับ อาจจะแบ่งบัญชีในรูปแบบของ 1 บัญชีมีสภาพคล่องสูงนะครับ ที่เก็บเงินไว้ไม่ต้องเยอะมากนะครับ กับอีกบัญชีหนึ่งนะครับที่ มีสภาพคล่องต่ำลงมาหน่อยนะครับ ในส่วนที่มากขึ้นมาหน่อยเพื่อที่เราจะได้เก็บรักษาเงินตรงนี้ไว้ได้ให้นานขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องของสภาพคล่องนะครับ การเพิ่ม สภาพคล่องหรือว่าลดสภาพคล่องนะครับในบัญชีที่เราเก็บออมเงิน มันก็มีส่วนช่วยในการที่เราจะรักษาเงินของเราเนี่ยให้อยู่กับเราไปนานๆได้นะครับ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับหวังว่าแนวคิดทางการเงินนี้นะครับเป็นแนวคิดง่ายๆ เพื่อนๆจะเห็นภาพแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กับเพื่อนๆได้นะครับ รับรองว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามช่องเรานะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเรามีสาระดีๆการเงินมาคุยกันอีกแน่นอนนะครับ วันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ